สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ calibrate โดรนรุ่น 906 Pro นะครับ ก็ ก่อนขึ้นบินนะครับ ก็ต้อง calibrate นะครับผม ก็วิธีก็คือ อย่างแรกนะครับ โทรศัพท์นะครับ เปิดแล้วก็อยู่ในตำแหน่งกับรีโมทนะครับ แล้วก็ ปุ่มที่รีโมทครับ เปิดนะครับ กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดนะครับ พอกด ที่รีโมท เสร็จนะครับ ให้มากดเปิดที่ตัวโดรนนะครับ นี่นะครับ กดเปิดเลยนะครับ จะมีปุ่มเปิดอยู่ กดค้างนะครับ รอไฟ ที่แบตเตอรี่วิ่งครบนะครับ นี่นะครับ ก็คือเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ให้เรา มาที่ โทรศัพท์นะครับ ให้เรา เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นี่นะครับ จะเป็น Wi-Fi ของโดรนนะครับเรากดเชื่อมต่อ พอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปนะครับ แอป นี่ครับ H-Fun Pro นะครับ แอปนี้นะครับ นี่เข้าไป หาโหลดได้ตาม Play Store และ App Store นะครับ จากนั้น เราจะเห็น ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ นี่ครับ ก่อนคำว่า Start นะครับ Start นะครับ นี่คือตัว Calibrate นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ กดเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดสีเหลืองๆนี้นะครับ แล้วมันจะดังตี๊ดนะครับ แล้วตัวไฟตัวโดรนก็จะกระพริบนะครับ เราก็รอครับ รอให้มันเชื่อมต่อกันแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งไปหน้า calibrate นะครับ นี่นะครับ คือสำเร็จนะครับ ต่อไปเราก็กดปุ่มนี้เพื่อ calibrate ครับ นี่นะครับ เราก็ยกตัวโดรนขึ้นมา แล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุนหมุนให้มันดังตืดครับ นี่นะครับ ดังตืดแล้วต่อไปก็ท่าตั้งนะครับ เราโดรนตั้งแล้วเราก็หมุนครับ หมุนไปครับ หมุนจนกว่ามันจะดังตืดนะครับ นี่นะครับ คือสำเร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งไปหน้ากล้องพร้อมบินครับ ขออภัยครับ ยังไม่พร้อมนะครับ เราต้องดู GPS ตรงนี้ด้วยนะครับ พอเรา calibrate เสร็จปุ๊บ อะไรปุ๊บ เราต้องรอสัญญาณ GPS ตรงนี้นะครับ มันจะดังตืด เราถึงจะบินได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก่อน ขึ้นบินนะครับ